แพงมากถังตัดอะ
กี่หลักอ่ะเอากี่หลัก
หลายพัน คือแบบ
ลงทุนมากอ่ะ
คือบางงานแบบ เอ๊ะเหลืออะไรวะ
คุ้มค่าตัว สวัสดีค่ะทุกคนคะก็กลับมากับช่วงบุกคลังแสงอีกแล้ว ซึ่งก็คือไม่มีแบบชื่อรายการแต่ว่าฉันก็จะมาบุกคลังแสงชาวบ้านเขานะคะ วันนี้คือเราเนี่ยมาอยู่ในบ้านของแขกรับเชิญแล้วนะคะ แน่นอนว่าเป็นบตบก.ที่เรียกได้ว่าแต่งหน้าเก่งเป็นสาวเท่แซ่บมีความเปรี้ยวเผ็ดๆอยู่นิดนึงอ่ะ
เธอมันมีแกร็บเพชรนะเดี๋ยวนี้ คือเขาจะพาหมาไปส่งให้ เอ้าลืม
เดาได้ไหมเดาได้หรือยังเดาได้ไหมเดาได้หรือยังเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูของของเขานะคะว่าเขาเนี่ยมีของอะไรบ้างให้เราเนี่ยไปขุดไปคุยนะคะ เดี๋ยวไปหาเขาที่สตูดิโอกันเลยดีกว่าตามมา
ใครคะ
อุ้ยใครอะคะไม่น่าเชื่อเลย ใครคะใครคะ
ใครไม่ติดแต่
Soundtiss ค่ะโอ้ยฉันเสียงดังมากเลยคนที่บ้านคือตกใจกันหมด
งงแล้วนะแม่งงว่าใครมา
อ่ะเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูคลังแสงของเขาดีกว่านะคะ
แม่หน้าเต็มนะวันเนี้ย
ถ้าอยากรู้ว่าหน้านี้มาได้ยังไงดูที่ช่อง
เออ
Soundtiss ค่ะ
ใช่อ่ะแล้วคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเราเจอกันมาก่อนนะ แต่เมื่อกี้ก็คือแจ้งทำ
ก็คือแซงทำ ถามก่อนเลยจุดเริ่มต้นของการเป็น
อืม
Soundtiss มันคืออะไร
โอ้ยเล่าไงดีมีเวลาสัก3 ชั่วโมงไหม <laughs> ก็คือจริงๆแล้วมันเริ่มตอนที่ตัวอยู่ม.6
โอ้ทำตั้งแต่โมโหเลยเหรอเลิศนะ
ใช่ก็คือแบบกำลังจะจบม.6 แล้วแล้วก็ช่วงนั้นมันก็มีเว็บบล็อกแล้วเราก็เป็นคนชอบใส่คอนแทคเลนส์ก็เลยเริ่มทำรีวิวคอนแทคเลนส์ตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อเริ่มจากคอนแทคเลนส์ก่อน
ใช่เริ่มจากรีวิวคอนแทคเลนส์แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มแบบมีคนบอกว่าแต่งหน้ายังไงแต่งหน้ายังไงก็เลยได้เริ่มทำ YouTube จริงๆจังขึ้นมา
อ๋อจนมาเป็น Soundtiss ทุกวันนี้ที่ทุกคนก็เห็นว่าไม่ว่านางจะแต่งลุคอะไรคือนางก็เปลี่ยนไปตามลุคนั้นแบบฉันก็งงว่า
เออ
นางเปลี่ยนหน้าได้ทุกหน้า
ตอนนี้งงว่าจริงๆแล้วหน้าเต็งจริงๆเป็นยังไง
เฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ย
<laughs> งง
อ่ะในเมื่อน้องทำคอนเทนต์แบบมีหลายลุควิกเวิร์กก็คือเปลี่ยนทุกคลิปเดี๋ยวเราไปดูของเขาดีกว่าว่าของเขามันจะมีเยอะแค่ไหน
ใช่ ได้เลย
อ่ะไหนคะเริ่มจากตรงไหนคะห้องนี้คะ
ก็เริ่มจากด้านหลังนี้เลย
อันไหนก่อนดี
เริ่มจากอันนี้ละกันอันนี้ง่ายๆก็จะเป็นแบบบรรดาเครื่องผมสกินแคร์ต่างๆ
อันนี้น้อง built-in ไหม
built-in หมดเลยค่ะ
built-in หมดเลย
ใช่ เนี่ยก็จะเป็นแบบงานทำผมแชม
อ่ะ อ๋อย้อมสีผมอะไรอย่างนี้มาที่ตู้ต่อไปนะคะโอ้แม่ขาเนี่ยแหละค่ะมันจะเริ่มแต่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ
พูอะไรอย่างงี้ที่เก็บ ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้คืองานฉันเห็นในคิ้ว
งานตาถูกต้อง เราก็จะแบ่งเลยว่านี้เป็นคิ้วเป็นมาสคาร่าเป็นอายไลเนอร์อายไลเนอร์แบบสีอายไลเนอร์วุ้งวิ้งกาวมาสคาร่าแปลกๆแล้วก็อันที่มันยังอยู่ในซอง
อะ ไรคือคำว่ามาสคาร่าแปลกๆ
มาสคาร่าแปลกๆคือแบบสีน้ำเงินสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
สีที่เขาไม่ค่อยปัดกัน
ถูกต้องเราก็จะแบ่งเป็นโซนแบบนี้
แล้วก็อันนี้
นี่ก็จะเป็นบรรดาแบบว่า
มีremover ที่ติดตาสองชั้นอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เยอะอยู่นะเธอก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
แล้วก็พยายามแบบว่าเอาของออกบ้างก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช้หมดหรือเปล่า
ไม่หมดแต่ว่าเราอะเก็บไว้บ้างเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนลุคบ่อยไงอันนี้ก็จะเป็นถูกต้องงานลิปต่างๆ
งานลิป งานลิปต่างๆไปอีกหยิบบ่อยทุกอันไหม
อุ้ยไม่ทุกอันคืออันเนี้ยเอาไว้เลือกเวลาแบบเปลี่ยนลุคแต่งหน้าเลยใช่เพราะว่าแบบอย่างเช่นว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมเราก็จะดูว่าเราอยากแต่งอะไรเราต้องใช้ลิปสติกแบบไหนแล้วก็ค่อยมาเลือกอีกทีนึง
ปกติเวลาที่ตู่แต่งอย่างเงี้ยนานมากกว่าจะได้ผลงานชิ้นหนึ่ง
นานคือต้องดูว่า original เขาแต่งยังไง
ยังไง
ยิ่งถ้าสมมติว่าแต่ง anime อะคือต้องเตรียมตัวนานหน่อยใช่กว่าจะเช่าชุดหาวิก
เธอไปหาชุดมาจะยังไงอะ
เช่าชุดในกลุ่มคอสเพลย์แม่
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าบางอันที่มันแบบหาไม่ได้จริงๆก็ต้องสั่งตัด
โอ้โห
แล้วแพงมากสั่งตัดอะ
กี่หลักอ่ะเอากี่หลัก
หลายพันอย่างล่าสุดแต่งเป็น jinx ชุดก็อะตัด3,500แล้ว
จริงเหรอเพิ่มมาก
ไอตัวปืนอ่ะก็ต้องไปหาเช่ากับคนที่เขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยปืนก็เช่ามาแบบพันกว่าวิกก็ต้องไปซื้อมันไม่ใช่ทอมือเพราะฉะนั้นใส่แล้วมันจะโป๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบไม่ได้ต้องทอมือ
ต้องทอมือ
ก็เลยไปซื้อมาวิกละ1,500ซื้อไม่เท่าไหร่ต้องไปสั่งทำต่อส่งให้เขาเซตเพื่อให้เป็นวิก
โอ
jinx อีกทีนึงตอนนั้นก็
้
สั่งไปวันอีก3,000กว่าคือแบบ
ลงทุนมากอะ
คือบางงานแบบเอ๊ะ เหลืออะไรวะ
คุ้มค่าตัว สิ่งที่พี่เห็นจากช่องน้องตู่คืออะไรปะน้องตู่เต็มอะ
เออชอบเต็ม
น้องตู่เต็มอะเต็มแบบเกินร้อยอะคือดูแล้วแบบอ่ะเอาเล็บนี้ใช่ไหมยังไงมันก็เหมือน
เออ โอ้ตายแล้ว
ใช้คำนี้ เลยยังไงมันก็เหมือนอ่ะต่อ
อ่ะได้
เปิดต่อ
อ่ะก็จะเป็นน้องคนนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นงานแก้ม glitter ต่างๆที่มันเป็น packaging แบบเล็กๆแบบนี้แล้วก็จะยัดเข้าไปแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งต่างๆ
อันนี้
cushion ตลับต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ก็วางจัดวางได้สวยนะ
เนี่ยมีด้วยนี่แป้ง
อุ้ย อะไรอ่ะ
ล่าสุดแต่งเป็น jinx ไงเราต้องพอกตัวก็เลยแบบนี่แหละ
พ่อสีขาว
อันนี้คือนางงามใช้เวลาแบบขึ้นไฟแล้วมันจะผ่องมาก
เฮ้ยจริงเหรอ อันนี้เป็นรองพื้นหรือเปล่าหรือคอนซีลเลอ
ใช่รองพื้นคอนซีลเลอร์ต่างๆก็จะอยู่แถบนี้หมดเลย
ร์ ก็เยอะอยู่นะเธอเดี๋ยวนะรองพื้นเนี่ยต้องมีแบบเก็บไว้หลายเฉดสีมาเผื่อแบบต้องแต่งหลายๆลุคถูกปะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ขนตาโอ้ขนตาเยอะมากเลยอะ
สุดท้ายก็จะเป็น งานขนตาต่างๆ
เอาจริงๆพี่เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีประวัติกับขนตา
ทำไม
เพราะขนตาพี่มีความรู้สึกว่าบางอันก็แข็ง
อ่า
บางอันก็นิ่ม
อืม
บางอันก็ทิ่ม
เออใช่
บางอันก็คือดี
เออ
เราควรเลือกจากตรงไหนอะไรยังไง
ให้ดูจากแกนเป็นหลักแกนต้องบาง
พี่เคยเห็นแกนใสแล้วก็มีเป็นแกนดำๆ
ใช่ใช่จะบอกว่าแกนใสบางทีก็ไม่ได้สบายนะเพราะความใสของมันอ่ะมันกลายเป็นเอ็นที่มันดันใหญ่
จริงเหรอ ที่มันทิ่มถูกไหม
ถูกมันทิ่มเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไม่อยากรู้สึกอะไรเลยอ่ะให้ซื้อขนตาแบบช่อแล้วมาติดเองทีละ
ที่เป็นเล็กๆใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนอ่ะ
ไปต่ออุ้ยตู้สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายละ
แต่ของเธอเยอะเหมือนกันนะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอายแชโดว์ต่างๆค่ะถูกต้อง
อุ้ยอายแชโด ว์อายแชโดว์มี palette ไหนที่รู้สึกว่า ชอบหยิบขึ้นมาไหม
เรารู้สึกว่าถ้าเอาเป็น palette ที่แบบคุ้มๆอ่ะเรารู้สึกว่าเนี่ยพวก
อ่ะ
Fenty สีมันดีมากสีมันชัดแล้วประเด็นไหมถ้าสมมติว่าเราซื้อหลายอันอ่ะคือมันเอามาแบบ มันเอามาติดกันยังไงวะ
แต่มันติดกันได้มันติดกันได้
ใช่มาติดกันได้
มันจะมีเวป่ะมันจะมีเวของแบบนี่ไง
นี่ไงติดกันได้เนี่ยเราก็จะแบบ เอ้าเฮียช่างแม่ง ทำไมกูทำไม่ได้วะแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำมากคือเมลินดา
เมลินดา ฉันก็ได้ยินชื่อมาบ่อยแต่ฉันยังไม่เคยลอง
สีดีมาก
ชัด pigment แน่น
สีชัด แน่นสวย
fall out
ไม่
ไม่โอเค glitter ก็คือจึ้ง
จึงลอย
โอเคได้เลิศอ่ะไปค่ะต่อค่ะ
ไปต่ออันนี้ก็จะเป็นโทนสีประหลาดโทนสีประหลาดโทนสีประหลาดแบบนี้
โอ้แม่ โอ้แต่ขอโทษนะคะดิฉันชอบหลุมนี้มากอีหลุมเนี้ยคือ
คือทาแล้วแบบ We wish you a Merry Christmas
มีอันไหนอีกไหมมีอันไหนอีกไหม
เฮ้ยจริงๆมี palette หนึ่งน้องพิมพ์พี่ขออันนั้นหน่อยมอร์ฟีน
โอ้โหแม่
palette นี่คืออะไรเอ่ยนี่คือเหมือนแบบถาดหลุมสมัยก่อนที่เราเรียนศิลปะ
ถ้า เธอรู้ยังว่าเขามี X กับไอ้โพนี่ด้วยนะโพนี่
ใช่อยากได้มาก
สีสวยมาก
สีสวยกันซี่
ฉันเห็นนางรีวิวแล้วฉันแบบ
อยากได้
อยากได้มากแต่ก็งงตัวเองว่าได้มาเราจะแต่งอะไรวะ
จริงนี่จะบอกว่าโพนี่เป็นไอดอลนี่เลยนะเป็นคนที่ทำให้เราเริ่มแต่งหน้าเลยจริง
เฮ้ย จริงเหรอไม่แต่โพนี่นางเป็นคนแต่งหน้าเก่งมากลิ้นชักต่อไป
มาก นี่ฉันต่อไป
ใกล้แล้ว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 
ของเจมาไทยอีกแล้วแบบว่า
อีอย่างนี้
อันนี้คือสี paint ค่ะสีงิ้ว
จริงเหรอ
สีงิ้วเลย
เฮ้ยเธอมีขนาดนี้เลยเหรอวะขออนุญาตหยิบขึ้นมานะคะเธอ
นี่ มีครบทุกสี
มันคือสี paint เว้ยเธอไปหาซื้อพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
แบบว่าสำเพ็งพหุรัตน์
จริงเหรอ
สำเพ็งพหุรัตน์คือที่สุดนะ
เธอเปิดโลกฉันมากฉันไม่เคยรู้อยู่เลยว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกด้วย
ครบทุกอย่าง แล้วเนี่ยต้องมีกาวนะ
กาวนี่คืออะไร
เอาไว้ลบคิ้ว
อ๋อแบบที่แบบ drag ใช่ไหม
ต้องลองแล้วนะ
โอ้
ต้องลองแต่ง drag แล้ว
โอ้ยากอ่ะ
ไปชวนสาวๆ drag มาแล้วให้แต่งหน้าให้ดีคอนเทนต์
ลองดูถ้าเกิดใครอยากให้ลองคอมเมนต์มาค่ะ
สุดท้ายก็จะเป็นของจิปาถะนี่ก็จะเป็นบรรดาแบบว่าที่มาสหน้าต่างๆเว้ยทำไมทำไมเพิ่งเห็น
อ้าว
เพิ่งเห็น
อะไรคือการที่ตัวเองเก็บเองแล้วก็เพิ่งเจอของตัวเอง
ไม่ทำไมขนตามาอยู่ตรงนี้
แต่อันเนี้ย
สั่งมา
ได้ใช้กี่อัน
ยังไม่ได้ใช้ละ
จริงปะเนี่ยแต่เห็นหลุดมาอันหนึ่งแล้วนะ
จริง ถูกต้องคือลองแล้วรู้สึกว่ามันเยอะไปว่ะ
เยอะไปเหรอ
จริงๆก็ควรรู้ตัวตั้งแต่ซื้อนะมันเยอะอะ
มันเยอะจริงแก
วันหนึ่งมันจะต้องได้ใช้
มันอาจจะได้ใช้มันได้ใจสักวันหนึ่ง
ถูกต้อง เน้นไว้ก่อนว่าวันหนึ่งมันจะได้ใช้
เน้นไว้ก่อนอันนี้ก็คือเหล่าเครื่องสำอางของน้องคือคลังแสงของน้องทีนี้เนี่ยเป็นธรรมเนียมเรียกว่าเป็นธรรมเนียมที่ใครมาช่องของฉันเนี่ยจะต้องมี
ถูกต้อง ใช่
challenge
ยังไง
ฉันจะให้จับฉลาก
อุ๊ย
เธอจะต้องเลือกของมาทั้งหมด5ชิ้น
อ่ะ
ฉันจะมีหัวข้อกำหนดมาให้เธอจะต้องจับฉลากเลือกหัวข้อนั้นเอาเองเราให้เลือกมา5ชิ้นภายใต้หัวข้อนั้น
อ่ะ อุ๊ย เราต้องแต่งหน้าด้วยอันนั้นปะเนี่ย
ไม่ต้องสิ
อ๋อโอเคเราเล่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปจับฉลากกันค่ะไปค่ะอ่ะเราเสกฉลากมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวให้น้องตู่มาจับกันว่าจะได้หัวข้ออะไรมาค่ะ
มา เริ่มเหรอวันนี้
เริ่มเลย
จับฉลากรัวๆเลยช่วงเนี้ย
มา
หัวข้อใช้ครั้งแรกแล้วว้าว
โอ้ย
อันนี้เริ่มได้เลยปะ
เริ่มไปเลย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  5ชิ้น 5ชิ้น5ชิ้น
อันนี้เริ่มเลยเหรอ อันนี้เริ่มเลยเหรอ ก่อนนะนี่
เฮ้ยแสดงว่านางใช้ของนางใช้จริงนะนางถึงได้รู้ขนาดนี้นะ
ใช่ นี่
อ่ะ
นี่
โอ๊ย
นี่ จบไหนมีให้ยากกว่านี้ไหมมีให้ยากกว่านี้ไหม
เธอเป็นบตบกที่หยิบไวมากตอนไอพาร์ตี้ตอนของน้องฟ้าสาริกาทุกคนคือกุมหัวอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่มดแป๊บนึงนะแล้วก็เดินทั่วบ้าน
จริงเหรอเขา
ทุกคนคือเดินทั่วบ้านกันหมดเลย
พี่สาริกาได้หัวข้ออะไร
ไอได้อันนี้ใช้แล้วว้าวฟ้าได้ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันอ่ะได้ของมา5ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปค่ะ
ป่ะ
อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่านางหยิบไวไวจนฉันยืนงงว่า
ใช
นางหยิบ่ไวมากกว่า
อันแรกอะ
อันแรก
ที่ว้าวอะก็คือของ Dior อันนี้ เพราะว่าเนี่ยเป็นมาสคาร่าสีอันแรกที่มี
เพราะว่า
แล้วเราใช้แล้วแบบเราไม่เคยหลุดกรอบในการแต่งหน้าประหลาด นี่คือสิ่งที่ทำให้เราหลุดกรอบแล้วก็แบบ
จริงเหรอ
ฉันจะปัดมาสคาร่าสีน้ำเงินแม่ แล้วมันดีมากอะสมมติว่าวันนี้เราขี้เกียจแต่งหน้ามากเลยเรากรีดอายไลเนอร์สีน้ำเงินกับปัดอันเนี้ยจบไปอีเวนต์ได้เลย
อ่ะ เฮ้ย
จริง อันนี้คือมันเลิศมาก
ไหนดูสีหน่อย ขออนุญาตลองสีสวอชหน่อย
เดี๋ยวให้ดูลุคว่าแบบเวลาที่เรา
อ่ะดูลุก
เดี๋ยวให้ดูว่าลุค makeup เวลาที่มันแบบแต่งเป็นสีน้ำเงินน่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วถ้าเรากรีดอายไลเนอร์สีน้ำเงินไปด้วยอ่ะ คือแบบ
คือ จึ้ง
กรึบเลยจบปัง
คือจึ้ง แต่เอาจริงๆนะถ้าไม่ใช่เธอฉันว่าก็ carry ยาก อ่ะชิ้นต่อไป
ก็คือลิปสติกโจวีน่าค่ะ
โจวีน่าก็ดีจริงอันนี้ฉันยอม
อันนี้ดีมาก คือใช้ครั้งแรกแล้วแบบ ดีแล้วคือสีดีหมดเลย
คือโจวีน่าคือนางก็ทำดีหมด
ถูก คือนางเป็นคนแบบซีเรียสเรื่องคุณภาพมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบลิปสติกอันนี้แหละ คือเห็นแล้วแบบโจวีน่า
สีอะไรคะอันนี้สีอะไรคะ
402 ค่ะ
02 อ่ะ
สีมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ มันจะเป็นนูด
มันเป็นแบบ นูดส้มที่แบบไม่ป่วย
ถูกต้อง อันนี้ทา everyday look เลย ใช่ เราก็เลยชอบมากอันนี้
ไปค่ะ
ต่อไปขนตาก็ต้องให้เขานะคะกับ
ต่อไป ไอตา
ถูกต้อง อันนี้คือส้มหวานของพี่ไอตา
ฉันยอมรับว่าฉันเพิ่งใช้ขนตาของไอตาเนี่ยครั้งแรกที่ถ่ายคลิปกับนางนี่แหละแล้วฉันใช้แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยคนที่ติดขนตาไม่เก่งอ่ะก็ใช้ได้
ใช่ คือมันเป็นขนตาแม่เหล็กแล้วเราอ่ะ ก็คิดว่ามันจะไปอยู่เหรอวะ อย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราลองใช้แล้วอ่ะ อยู่ อันเนี้ยคือใช้แล้วมันจะฟูๆแบบตาสวยเลย
ตาสวยเลยใช่ไหม
ถูกต้อง แต่ที่เราเลือกนี้มาเพราะว่ามันเป็นขนตาแม่เหล็กแหละ แล้วมันว้าวจริง ต่อไป
อ่ะไปต่อค่ะอุ้ย counter brand ก็มาค่ะคุณ
Tom Ford
Tom Ford
ว้าวยังไงทาแล้ว
หรูหราหมาเห่ามาก
อย่างแรกเลยคือต้องให้กับแพ็กเกจก่อน
หรูหราหมาเห่ามาก
แล้วคือจะบอกว่าอันเนี้ยชอบมากเพราะว่าผิวสวยมาก
หรอ
ผิวสวยมาก
ยังไม่เคยลอง
ต้องลองคือทาแล้วแบบผิวสวยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
พี่จะเหมือนกินน้ำมาวันละแบบ24แก้ว
2 ลิตรยังไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอโอ้แต่
อ่ะอันสุดท้ายก็คือเมเรสกานะคะ
สุดท้าย
อันนี้คือตำนาน
ตำนานมาก
พูดเลยว่าใครที่แต่งหน้าไม่เก่ง ให้ฟาด glitter อันนี้ไปมันจะเป็นอย่างนี้พอเราทาปุ๊บ
อันนี้คืออะไร อุ้ยบ้าว่าไป ย
ดู
มันลังมันเลืองเนาะวันนี้เนี่ยโอ้โหหลังจากที่เห็นของมา5ชิ้นหลังจากที่เปิดคลังแสงของน้องและการได้พูดคุยกับน้องตู่เนี่ยฉันพูดได้เลยนะว่าสมฐานะการเป็น FC ของน้อง
ว้ายตายแล้วเขินเลยตอนพี่มดทักมาแบบว่าพี่มดรู้จักกูพี่มดที่กูเต้นตามเขามาตั้งแต่ยังแบบบอกเขาจะรู้จักเราเหรอวะอย่างเงี้ย
ฉันบอกเลย ทำไมวะทำไมคิดว่าฉันจะไม่รู้จักวะ รู้จักสิเธอ800,000 sub ฮัลโหล สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าสนุกสนานกันไปถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบติดตามผลงานการแต่งหน้าของน้องตู่ก็เชิญเลยค่ะ
ก็คือใครที่อยากติดตามนะคะไปติดตามได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram Twitter TikTok YouTube ครบเลยนะ
Soundtiss
Soundtiss เท่านั้น search เลยเจอ
ไม่ใช่แค่ Soundtiss เธอมีอีก
Soundtiss ST
ไม่ใช่
อะไรอะ
เจชิปอะไร ไอโต ฉันก็รออยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะฝากอีกช่องของมันวะมันไม่พูดถึงช่องของเพื่อนมันเลยวะ
เลยว่ะ
Friendship High ค่ะฉันพูดให้ก็คือเป็นอีกช่องหนึ่งที่นางก็คือทำกับเพื่อนเป็นอีกบทบาทหนึ่งเหลือก็อีกช่องหนึ่งที่เธอไปทำให้นี่
ใช่ก็คือช่องยกกำลังอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเรียกว่าเป็น partner
ฉันก็ดูอยู่
เลิศ
ฉันก็ดูอยู่ก่อนที่จะไปกันอย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กันได้ที่ด้วยมีอะไรอยากจะบอกพวกเราคอมเมนต์มาด้านล่างอยากจะให้พวกเราทำอะไรกันอีกบอกกันมาได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องไปก่อนแล้ว
ไปละค่ะ
บ๊ายบาย